ณ อยส การแบ่งชนชั้นกันในโรงเรียนเกิดขึ้นโดยทั่วไป เหมือนเหตุการณ์ของเด็กคนนี้
เฮ้ย ทำไมคนจนๆ อย่างเอ็งถึงมาเข้าห้องนี้ได้วะ
ทำไมเธอไม่แต่งตัวให้ถูกระเบียบบ้าง หัดแต่งตัวให้เหมือนมินตราบ้างนะ
แม่งทำไมต้องเป็นมันด้วยวะ
ครูเสนอชื่อเธอไปรับทุนนะ
เดี๋ยวเจอแน่ นี่แกจำไว้นะ อย่ามาทำตัวเด่น
เฮ้อ เครียดว่ะ
เป็นอะไรไป
เงินจ่ายค่าเทอมก็ไม่มี เงินกินข้าวกลางวันก็ไม่มี ที่บ้านก็ล้มละลายว่ะ
แล้วเอ็งยืมเงินเพื่อนเก็บก่อนไหม
ได้นะ
นี่เธอทุนน่ะ เรามอบให้เธอนะ เราคุยกับอาจารย์เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณนะเอ็ง ที่เอ็งช่วยเรา ทั้งๆ ที่เราทำเอ็งตั้งขนาดนั้น เพราะอะไรเอ็งถึงช่วยเราอะ
ก็เพราะเราเป็นเพื่อนกันไง นิดๆ หน่อยๆ ให้อภัยกันได้ แต่เอ็งอย่าทำแบบนั้นอีกนะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี การดูถูกคนอื่นและคิดว่าตัวเองเป็นใหญ่มันไม่ดีขนาดนั้น อย่ามองคนที่ภายนอก